นี่นะครับวันนี้เรามาชมสวน
ความจริงแล้วมัน 50ก็ดังแล้วนะ เออเดี๋ยวถ้าสมัยเนี้ย
เยี่ยมไร่ชมสวนของ
ถ้าอย่างนี้ต้องให้ได้ 130ถึงจะคุ้ม
น้องเล็กนะครับ นี่ข้าวโพด แหวกดูสักอันได้ไหมเนี่ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนนะที่มันไม่ได้มีอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ประมาณ300
แกะดูได้ปะวะ แกะดูได้ยังเนี่ย
ยัง
ยังใช่ไหม
เป็น
อ่ะเดี๋ยวให้แกะก่อน เดี๋ยวแกะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ โอ้โห นี่ ต้นหนึ่งสองฝักปะเนี่ย
ใช่
ฝักหนึ่งสองฝัก ดูแล้ว
ความจริงแล้วว่าต้นหนึ่งความจริงมันต้องได้กี่ฝัก
โอ้โห นี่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  แกะโชว์กันเห็นเห็น
หรือ
สุดยอด
ไม่ใช่หลายฝักเหรอถ้าต้นหนึ่งความจริงต้องกี่ฝักเล็ก
ถ้าสมมุติฝักมันถ้า PCP มันฝักพันธุกรรมมันให้แค่ฝักเดียว
อ๋อ
นี่มันก็สมบูรณ์นะครับออกสุด
CP มันให้แค่ฝักเดียว
อ๋อเพื่อที่
ฝักนะครับ
มันจะฝักใหญ่มันตัด
ก็จะให้มันแบบว่าไม่ต้องแย่งกันนะ
ใช่ใช่
แต่ที่ว่าช่วงแรกมีเจอหนอนอะไรบ้างเหมือนกันใช่ไหม
เจอครับ
เล็กเนาะ
หนอน
อ้าวแล้วทำไมของเล็กได้สองล่ะทำไมของเล็กได้สองอ่ะ
แต่เอาทันใช่ไหม
มีสองหลายอยู่เหมือนกัน
ก็สมบูรณ์เราก็เอาไว้อะเนาะ
ถ้าสมบูรณ์แต่สมบูรณ์ อีกเจ้าหนึ่งอ่ะ
นี่นะครับดู
อีกเจ้าหนึ่งอ่ะของเขาแห้งหมดแล้ว ต้นแห้งหมดแล้ว ปลูกก่อนผมวันเดียว
เหรอ
ของเขาใบแห้งหมดแล้วฝักแห้งฝักนี่แห้งหมดเลย
แต่พันธุ์เดียวกัน
พันธุ์เดียวกันของผมยังเขียวปี
<laughs>
ต้นมันก็นี่สมบูรณ์
ใกล้ไหมใหญ่อีกไร่หนึ่งอ่ะอีกแปลงหนึ่งอ่ะ
ของที่อื่นอ่ะใบไม่มีใบ
เล็กของเล็กอ่ะ ข้าวโพดอ่ะใหญ่ไอ้มันใกล้กันไหมเผื่อจะไปถ่าย
อ๋อแล้วอันนี้ เท่าไหร่ถึงได้เก็บเกี่ยว
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
อีกเดือนหนึ่งพอดี
อันนี้นะครับ
อีกเดือนหนึ่ง
กำหนดมัน 120 วัน
ของเล็ก
อ๋ออีกเดือนหนึ่งเก็บเกี่ยวได้
แต่ต้นน่าจะเขียว
อืม
อ่ะนี่ข้าวโพดน้องเล็กนะครับแล้วเล็กใช้อะไรบำรุงไปบ้าง
ใช้ทุกอย่างของ MBA เลยครับ
เริ่มตั้งแต่ตอนเตรียมดินใช้ซอยพัดไหม
ตั้งแต่ซอยพัดครับซอยพัดฉีดรองพื้น
ใช้ซอยพัดด้วย
แล้วก็มา ฉีดฮอร์โมนใช้ของ MBA หมดเลยครับ
ใช้ ตัวไหนบ้างเริ่มต้น
ใช้ AG บำรุงต้นใช้ AG ไอแคลเซียมโบรอนแล้วก็
30-0-0นะ
3-0-0ครับ
อ๋อ
อย่างเลยครับ
ก็คือใช้ตามสูตร MW เลย
ตามสูตร MBA ครับฉีด3 รอบ
อ๋อ
ใช่ครับตอนตั้งท้องก็ฉีดของ MBA รอบสุดท้าย
ใช้เยอะไหมใช้เยอะไหม
ไม่เยอะครับปริมาณไม่เยอะครับ
ปริมาณการใช้ ไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับได้ผลผลิตแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็จะเกี่ยววันไหนนะ
ประมาณวันที่10เดือนตุลา
โอ้อี
เดือนเต็มเต็มพอดีเลย
กหนึ่งเดือนเนาะ
อันนี้มันได้3 เดือนพอดี
โอ้โหดูนะครับข้าวโพดจะเกี่ยวแล้วนะครับดูความสมบูรณ์ยังเขียวอยู่เลยนะ